สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
มาพบกับเราสองคนเช่นเคยในช่อง
Pai ga lift gub gift ค่ะ
ก็ก่อนอื่นต้องขอขอบคุณเพื่อนๆทุกคนเลยนะครับที่เข้ามาติดตามเรานะครับ แล้วก็ทั้งเพื่อนเก่าแล้วก็เพื่อนใหม่นะครับ ต้องขอขอบคุณจริงๆนะครับ ใน EP ทริปเหนือแม่ฮ่องสอนเนี่ยนะครับปายกับปางอุ๋งเนี่ย คือ ผลตอบรับเนี่ยเนาะ
ดีเกินคาดค่ะ
มันเกินความคาดหมายของเรามากนะครับ
ใช่ค่ะ
เราสองคนเนี่ยขอบคุณเพื่อนๆจริง ๆ ที่เข้ามารับชมเรานะครับ แล้วก็บางคอมเมนต์ก็อาจจะมีการ ให้คำแนะนำเรานะครับ อันนี้เราก็น้อมขอบคุณด้วยนะครับเราไม่ว่ากันเนาะติชมได้นะครับ เพราะว่าเราจะได้นำไปปรับปรุงในคลิปต่อๆไป
ให้ดีขึ้นกว่าเดิมค่ะ
ใช่ครับ ก็นะครับคลิปเราเนี่ยก็จะเป็นการเดินทางอย่างเดียวในที่บอกแล้วก็มันอาจจะมีแต่วิวนะครับ เราก็ไม่รู้จะถ่ายอะไรให้เพื่อนๆดูก็เลยเอาวิวมาฝากอย่างเดียวเลยนะครับ แล้วก็ค่อยมาตัดคลิป แล้วก็ใส่ sound ทีหลังนะครับ แล้วก็ต้องขออภัยด้วยเนื่องจากเราเนี่ย ตอนอัดเสียงอ่ะเราเป็นไข้หวัดกันด้วยนะครับเนาะเสียงก็เลยอาจจะไม่เต็มร้อย แล้วก็เสียงอาจจะฟังอู้อี้ฟังไม่รู้เรื่องบ้าง อันนี้ต้องขออภัยจริง ๆ ตอนนี้เราสองคนก็ยังไม่หายเลยนะครับ ก็ยัง กินยารักษากันอยู่นะครับ แต่ก็เริ่มดีขึ้นละนะครับอ่ะ EP นี้นะครับเราไม่ได้ไปเที่ยวไหน แต่เรามี quest พิเศษนะครับ เราจะทำอะไรกัน
เราสองคนตั้งเป้าว่า จะขับน้องโลต้าเนี่ยไปไหน
ครับแป๊บนึงขออภัยครับรถผ่าน
อ่ะ
อ่ะตั้งเป้าน้องโลต้าครับ ไปไหน
ไปที่โรงเรียนค่ะ
อ่ะ
วันนี้เป็น
เป็นเวร
ใช่ค่ะ
ก็คือเราเนี่ยตั้ง quest ว่านะครับ จะขับจากบ้านเราเนี่ยนะครับ ไปโรงเรียนอยู่จังหวัดปราจีนนะครับ ก็ระยะทางก็ประมาณสัก60-70 โลได้
80แหละ
ไปแค่ไปนะ ไม่ได้กลับนะครับ โดยใช้งบแค่ 200 บาท นะครับ และไม่ใช่แค่นั้นนะครับ
แล้วมันจะรอดเหรอ
ไม่รู้เหมือนกัน <laughs> แล้วนอกจากนั้นเรายังจะต้องขับไปอำเภอบ้านนาด้วย
อือฮะ
เพราะว่าเรามาดูกันว่างบ 200 เนี่ย เจ้าโลต้าจะเอาอยู่หรือเปล่านะครับ จะรอดหรือจะลวกนะครับ อ่ะก็เดี๋ยวไปดูแล้วก็ไปลุ้นกันว่างบ 200 บาทของเราเนี่ยจะถึงหรือเปล่านะครับ ก็เอาใจช่วยเรา 2 คนด้วยนะครับอ่ะก็ไปไม่เสียเวลาสายละนะครับไปลุย
ลุย
ไปออกเดินทางกัน ดูซิงบ 200 จะวิ่งได้เท่าไหร่ วันนี้เราออกสายสงสัยต้องเร่งขับแล้วน้ำมันจะพอไหมเนาะช่วงนี้อากาศแปรปรวนมาก เพื่อนๆก็อย่าลืมดูแลสุขภาพดีๆกันด้วยนะครับ ไม่งั้นจะป่วยแบบเราได้ 2 อาทิตย์แล้วยังไม่หายสักที ทรมานมากมาก เราออกสตาร์ทตอนน้ำมัน 2 ขีด มาดูกันว่าเติม 100 บาทจะขึ้นมาเท่าไหร่ ไปดูกันเดินทางแป๊บเดียวก็ถึงปั๊มแล้ว ปั๊มประจำของเราเวลาออกทริปก็ไม่ต้องตกใจนะครับว่า U-Box เราหายไปไหน เราถอดออกและลืมใส่ ถือซะว่าระบายอากาศแล้วกันเนาะ
เอา95 101ครับ
เติม 100 ก็ได้ประมาณนี้กับระยะทางที่ต้องไป 80 กิโล คิดว่าจะถึงกันไหมเพื่อนๆ ปะ ไปลุยพร้อมๆกันเรากะจะไปแบบชิลๆ แต่ออกสายสุดท้ายต้องไปแบบรีบๆ แล้วงบ 100 บาทของเรามันจะพอไหมเนาะ ก็แอบหวั่นกลัวได้เข็นกัน ตอนนี้ก็เข้าจังหวัดปราจีนแล้ว น้ำมันยังเหลือเท่าเดิม ขอบอกก่อนนะครับ คลิปนี้เราทดสอบจริงๆ ไม่มีการเมค เราอยากจะรู้ว่า 200 บาท จะขับไปกลับบ้านเราได้ไหม ขับมาได้สักพักน้ำมันลดเหลือ 3 ขีด แล้วมันจะถึงปลายทางไหมนะ เพราะขาไปบิดอย่างเดียว ก็ถึงประจันตคามกันแล้วกับน้ำมันเหลือ 2 ขีด แล้วโรงเรียนยังอยู่อีกไกล จะถึงไหมเนาะ เหลือ 2 ขีดจริงๆนะ ไม่ได้จกตา แต่ก็เป็น 2 ขีดที่ขี่ได้ไกลอยู่นะ เพราะเราใกล้ถึงที่หมายกันละ มาลุ้นกันว่าถึงโรงเรียนเนี่ยจะยุบเหลือขีดเดียวไหม เป็น 2 ขีดที่ถึกทนจริงๆ มาถึงโรงเรียนได้สบาย สรุป 100 บาทนะครับ มาโรงเรียนได้จ้า ถึงที่หมายมาดูกันระยะทางที่วิ่งทั้งหมดเนี่ยกี่กิโลกับงบ 100 บาท สรุปวิ่งไป 88 กิโล ถือว่าประหยัดอยู่นะ มาลุ้นตอนกลับว่าขับไปอำเภอบ้านนา แล้วขับกลับบ้าน จะพอไหมกับงบ 100 ที่เหลือ
ตอนนี้เราก็อยู่ที่นะครับโรงเรียนเป็นที่เรียบร้อยแล้ว
โรงเรียนแล้วค่ะ
ก็100 บาทเราตอนนี้น้ำมันก็
เหลือกี่ขีด
เหลือ2 ขีดนะครับระยะทางทั้งหมดก็อย่างที่ เราให้เพื่อนๆดูไปประมาณ88 กิโลนะครับ
อืม
ก็อาจจะใช้เวลา นานนิดนึงเพราะว่าระยะทางมันไกลนะครับเราก็ วันนี้อ่านจริงๆอ่ะตั้งแผนว่าจะขับแบบว่า
ชิว
ชิวๆนะครับแต่ว่าเวลามันบีบ ก็เลยต้องเร่งทำความเร็วนิดนึงนะครับก็เหตุการณ์ที่เห็นก็อาจจะมี110 20นะครับ 130บ้าง
ๆอัพ100ขึ้นใช่ไหม อ่า
นะครับประมาณนี้แต่ก็ไม่ได้เร่งรีบ มากไปกว่านี้แล้วเพราะเพื่อความปลอดภัยด้วยเพราะถนนเส้นนี้มันก็ไม่ได้ดีมากนะครับ ก็เหลือ2 ขีดสุดท้ายนะครับกับ
กับเงินอีก
100 บาท
100 บาท
ก็ประหยัดนะก็ตอน
ตอน ก่อนเติมอะมันอยู่เท่าไหร่
ก่อนเติมก็เหลือแค่2 ขีดแต่พอเติมมาน้ำมันไม่เต็มถังน้ำมันมันยังขาดอีกประมาณ2
อ่า
ขีดถึงจะเต็มถัง นะครับก็ถือว่าโอเคใช้ได้อยู่ก็มาลุ้นกันว่า
ค่ะ
ตอนกลับเนี่ย กับอีก100 บาทเนี่ย มันจะพอไหมนะครับอย่าลืมว่าเรายังไม่ได้กลับบ้านนะ100 บาทเนี่ยเรายังต้องไปอำเภอบ้านนานะครับซึ่งวันนี้จะขี่รถเป็นสามเหลี่ยม
แต่เติมเหลืออีก100นี้เราไม่รู้ว่ามันจะไปหมดอยู่ที่ตรง
ตรงไหน
ไหนเดี๋ยวเรามาดูกัน
นะครับแต่ว่าเราคงไม่รอให้หมดมันหมดนะถ้าเกิดมันไม่พอจริงเราก็อาจจะ
ไม่พอเรา อาจจะบอกว่าอยู่ตรงไหนอะไรยังไงบ้าง
ใช่ไม่บอกแล้วก็ต้องเติมเพื่อจะได้เดินทางกลับบ้านได้นะครับก็เดี๋ยวเราก็ขอรอ
ใช่ค่ะ
หาเวลานะครับ อยู่เวรนะครับครบกำหนดเดี๋ยวมาลุ้นกันว่า100สุดท้ายเนี่ยจะถึงบ้านหรือเปล่านะครับก็ ไปรอนะครับเดี๋ยวรอ
นั่งทำงานก่อนค่ะ
เดี๋ยวใช้ของนั่งทำงานก่อน
โอเคค่ะ
เลิกเวรละ ได้เวลาไปทดสอบกันต่อ ก่อนอื่นเลยต้องแวะปั๊มเติมก่อน 100 สุดท้าย ขากลับเราก็จะขับกันแบบชิวๆไม่เร่งรีบ ดูซิว่าน้องโลต้าจะวิ่งได้ทั้งหมดเท่าไหร่ งบ 200 บาท 100 บาทเติมได้เลยครับ100 บาทได้เท่าเดิมเหมือนตอนเช้า มาดูกันว่าน้องจะอัดได้กี่กิโลขากลับนะครับขับชิวๆหน่อยไม่รีบอะไร แต่แดดแอบแรงอย่างร้อน ถึงแยกประจันตคามน้ำมันยังคงเท่าเดิม เดินทางต่อไปเรื่อยๆ พิกัดอำเภอบ้านนาต้องบอกก่อนนะครับ เราเดินทางจากนครนายกมาปราจีนบุรี และตอนนี้กำลังจะกลับเข้านครนายกน้ำมันตอนนี้ยังคงเท่าเดิมยังไม่ลดถือว่าใช้ได้ ลดไป1ขีดเพิ่งจะถึงนครนายก 3 ขีดกับจุดหมายอำเภอบ้านนา ซึ่งตอนนี้เราอยู่อำเภอปากพีกัน แล้วก็จะขี่กลับบ้านที่อำเภอเมือง ตอนนี้วิ่งมาทั้งหมด 140 กิโล ตอนนี้ก็ขยับเหลือ 2 ขีดละ แต่เราก็จะอัดต่อ เพราะแถวนี้มีปั๊มหาง่าย เลยไม่ต้องกังวลอะไร จะดูว่าจะวิ่งได้ทั้งหมดเนี่ยกี่กิโล ตอนนี้ก็กำลังเข้าอำเภอบ้านนา แต่ทึ่ง 2 ขีดยังไม่ลดมาถึงเฉย และแล้วก็ถึงจุดหมายของเรา ระยะทางทั้งหมด 174 กิโลกับน้ำมัน 2 ขีด ปะเดินทางกลับบ้านกัน มาดูกันว่า 2 ขีดจะได้แค่ไหน ขับมาได้สักพักนะครับ ก็เหลือขีดเดียวแล้ว ได้เวลาหาปั๊มเติมละ เดี๋ยวว้าวุ่น ก็สรุปนะครับ 200 บาทเนี่ยวิ่งได้ทั้งหมด 192 กิโล ถ้าตอนเช้าเราขับแบบไม่เร่งรีบ น่าจะมีแต่ 200 กิโล เรามองว่ามันประหยัดนะ โอเคเลย ส่วนอันนี้เติม 60 บาทไว้วิ่งกลับบ้าน ไม่งั้นเราได้วิ่งเอง สำหรับ EP นี้ก็ประมาณนี้นะครับ ไว้เจอกันใหม่ EP หน้า หากคลิปนี้ผิดพลาดประการใดต้องขออภัยด้วยครับ บ๊ายบาย